กัปตันคิมช็อก แม่ซินวาเอาชนะไป สามต่อสอง เซต สมมง เอ็ม วี พี มาก ทุบสถิติคะแนนอันดับหนึ่งของลีก ทำได้ยังไง สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ แต่ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรากันนะคะ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งแมตช์ที่ดูเดือดเผ็ดมันสำหรับการแข่งขันระหว่างทีม จี เอส Caltex และทีม Pink Spider ซึ่งผลการแข่งขันค่ะ ปรากฏว่าทีม จี เอส เนี่ยเอาชนะทีม Pink Spider ไปได้ สามต่อสอง เซตด้วยคะแนน ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า ยี่สิบห้าต่อสิบแปด ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด และ สิบห้าต่อสิบสาม ซึ่งต้องบอกว่าในเกมนี้นะคะ ทั้งสองทีมเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น จี เอส และทีม Pink Spider ต่างได้ผู้เล่นเข้ามาใหม่ โดยในวันนี้นะคะ ทานที่บิดทุยเนี่ยหรือว่าหลายๆคนเรียกว่าน้องหน้านิ่งนะคะ ที่ลงตำแหน่งบอลเร็วมีทุกทักษะนะคะ บล็อกตบและเสิร์ฟเอส ร่วมกับทีมนะคะ ต้องบอกว่าวันนี้ค่ะ ซินวาเองแบกรับภาระอันหนักอึ้ง ก็ยังเป็นเดอะแบกของทีมนะคะ นั่นก็คือการทำคะแนนไปถึง ห้าสิบเอ็ด คะแนน เรียกได้ว่าเป็นการทำคะแนนสูงสุดในลีกที่ผ่านมาเลยทีเดียวค่ะ และยังได้ เอ็ม วี พี ไปครองอีกด้วยหลังจากที่ปลดล็อกทีมตัวเองนะคะ ที่สามารถเอาชนะทีม Pink Spider มาได้ ซึ่งแอดมินนะคะ ก็ต้องขอแสดงความดีใจกับทางทีม จี เอส Caltex ด้วย เพราะว่าจากการแข่งขันนะคะ ทีม จี เอส เนี่ยก็สู้มากจริงๆ รวมไปถึง Pink Spider ด้วยที่เซตสุดท้ายเนี่ยค่อนข้างที่จะกดดันนะคะ รวมไปถึงกัปตันคิมเองเนี่ยก็กดดันมากๆเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่าลูกสุดท้ายก็เป็นช็อตจังหวะที่ต้องบอกว่าก็น่าเสียดายแทนกัปตันคิมนะคะ ที่มีโอกาสที่จะทำแต้มตีเสมอนะคะ ในเซตสุดท้าย แต่ว่าก็ทำพลาดไปเนื่องจากความกดดันจริงๆค่ะ ทีม จี เอส เนี่ยก็มาดีมากๆนะคะ รวมไปถึงแม่ซินวาเองที่แอดรายงานไปก่อนหน้านี้ว่าทำคะแนนไปคนเดียวนะคะ ถึง ห้าสิบเอ็ด คะแนน ทานที่บิดทุยนะคะ ที่มาใหม่เนี่ยทำไป ห้า คะแนนนั่นเองค่ะ แต่ว่าอีกคนนึงนะคะ ที่มาทีม Pink Spider เหมือนกับว่าจะยังตบไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ยังไม่ค่อยเข้าขาสักเท่าไหร่ก็เลยช่วงท้ายๆเนี่ยทางโค้ชของ Pink Spider ก็ได้เปลี่ยนตัวให้พักยาวๆนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าวันนี้เองทีม จี เอส นะคะ ก็สามารถเก็บ สอง คะแนนไปได้ ทีม Pink Spider ก็เก็บไปได้อีก หนึ่ง คะแนน ซึ่งต้องบอกก่อนนะคะว่าทางทีม จี เอส Caltex เนี่ยนำไป สองศูนย์ แล้วนะคะ ตอนแรกแอดคิดว่าจะจบสกอร์ที่ สามต่อศูนย์ เซต แต่เหมือนกับว่าเซตที่สามเนี่ยทางด้าน จี เอส เนี่ยจะเสียเองเยอะ แต่ว่าสุดท้ายนะคะ ก็ทำให้ทางด้าน Pink Spider เก็บ สอง เซตหลังไป สุดท้ายก็ต้องมาตัดสินกันในเซตที่ห้า เรียกได้ว่าเหนื่อยทั้งคู่ เพราะว่าสูสีมาตั้งแต่เซตแรกยันเซตสุดท้าย ยิ่งโดยเฉพาะนะคะ เซตสุดท้ายเนี่ยต่างคนต่างเหนื่อยก็คือ แต่ก็ต้องยอมรับนับถือใจแม่ซินวาจริงๆนะคะ ห้าสิบเอ็ด แต้มเนี่ยไม่ใช่น้อยๆ การเล่น ห้า เซตขนาดนี้ ซึ่งต้องบอกว่าคะแนน ห้าสิบเอ็ด แต้มเนี่ยไม่ได้มาง่ายๆ โดยมือเซตเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะไว้ใจซินวา เนื่องจากต้องบอกว่าผู้เล่นคนอื่นๆในตัวของ จี เอส เนี่ยอาจจะยังตบไม่คมตบไม่เด็ดขาดสักเท่าไหร่ สุดท้ายก็คือต้องพึ่งแม่ซินวา และสุดท้ายก็คือแม่ซินวาก็ไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆค่ะสำหรับการทำแต้มนั่นเองค่ะ เรียกได้ว่าเป็นการปลดล็อกความพ่ายแพ้นะคะสำหรับทีม จี เอส Caltex กลับมาถึงทีม Pink Spider ก็ต้องยอมรับนะคะว่าทีม Pink Spider เองก็กดดันเพราะว่าตั้งแต่ขาดทุดกูนะคะ เหมือนทีมเนี่ยจะยังไม่ค่อยลงรอยหรือว่าเข้าขาการทำให้ตัวผู้เล่นเนี่ยขาดขาดกันเกินบ้าง ซึ่งตอนนี้ก็ใช้ผู้เล่น คนใหม่เข้ามา แต่ว่าก็ต้องรอดูกันนะคะว่า พัฒนาการการเล่นของทีม Pink Spider กับผู้เล่นคนใหม่จะเป็นอย่างไรต่อไป แต่ว่าเนื่องจากอาจจะมีเวลาซ้อมด้วยกันน้อยที่จะมาแข่งกันวันนี้นะคะ อาจจะทำให้ไม่ค่อยเข้าขากันสักเท่าไหร่ แต่แอเชื่อว่าในวันต่อๆไป ทีม Pink Spider ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งทีมที่กลับมาโหดอีกครั้งหนึ่งค่ะ แต่ว่าวันนี้นะคะก็ต้องยอมใจซินวารวมไปถึงทีม จี เอส Caltex ทุกคนนะคะ เพราะว่าก็ช่วยกันเล่นนะคะ รวมไปถึงเกมบล็อกนะคะที่ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยทีเดียวค่ะ นั่นแหละค่ะ เป็นอีกหนึ่งผลงานนะคะที่สามารถเอาชนะ Pink Spider มาได้ภายใต้ความกดดันที่อยากจะชนะปลดล็อกตัวเอง และวันนี้ทีม จี เอส Caltex ก็ทำสำเร็จแล้วค่ะ และทั้งหมดนะคะก็คือเรื่องราวที่เราได้นำมาฝากกันในวันนี้ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ